พระจอมองค์ ของกษัตริย์ เออ เออ เออฉัดโมริง พระภูมิ เอยให้ปรีเปรม เออ เกษมสัน เอยพร้อมด้วย หมู่อมาตย์ เออ เออ เอยทาสรับใช้ ทั้งขวาซ้าย เอยให้สุขสม เออ ชื่นชมจริง ละเมื่อลมโพใบพึ่ง ปวงราช ได้พึ่งลมใบ แผ่นดินทอง กวานไทย ไม่ยอมให้ใครข่มขี วันนี้รับบท เป็นจอมกษัตริย์ ให้นามว่าชัด มอริง
ทหารจอมพง องค์ขัตติยา รับใช้องค์พระ ราชา นามผมหรือ คือหมื่นอาสา ทหารแนวหน้าคนดี ผมยึดหลักธรรม นำชีวิต ไม่เคยทำผิด พลังพลาด มันทำความดี เมื่อมีโอกาส ไม่ลงอำนาจหน้าที่ ขอมอบชีวิตนี้เพื่อชาติถวายเป็นราชพลี ก้าวหม่อมฉันเหมือนอาสาขอถวายบังคมด้วยพระยะค่ะ
หมื่นอาสา มันต้องเยี่ยงนั้นสิ เราเองกษัตริย์ฉัตรโมลี ทุกวันนี้ แผ่นดินของเรา อยู่กันอย่างร่มเย็น มีความสุข แต่ตอนนี้คุณธนง ออกไปทำหน้าที่ออกตรวจตราเวรยาม ก็ยังไม่ได้ข่าวเลยว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ก็มันคิดว่าอีกไม่นานเดี๋ยวคุณธนงก็คงจะมาพะยะค่ะ
อย่างนั้นสินะ
ขอเดชะอาญาโทษไม่พ้นเกล้า บัดนี้เกล้ากระหม่อมขุนทนง ได้ทราบข่าวว่า ป่าชายแดนด้านหลังเมืองหลวง ได้มีนกยูงทอง ซึ่งเป็นคู่บ้านคู่เมืองอยากให้พระองค์นั้น ทรงพิจารณาไปทอดพระเนตรด้วยเถิดพระยะค่ะ
คุณธนง เจ้าพูดว่า เจ้าไปพบปะเจอ
ใช่พระยะค่ะ
ว่ามีนกยูงทองสวยงามยิ่งนัก
สวยงามนัก
อาจจะเป็นนกยูงทองคู่บ้านคู่เมืองเพื่อเสริมสร้างบารมีของเราก็ว่าได้ ดีเลยเพราะฉะนั้น หมื่นอาสา ไป กะเกมไพ่พลทหารออก
เดี๋ยวพระยะค่ะ
ทำไมล่ะคุณธนง
ทรงได้โปรด ในเมื่อถ้าเป็นนกยูงทอง ของคู่บ้านคู่เมืองแล้ว ไฉนเลยพระองค์ท่าน ฉัตรโมลี ซึ่งไม่ไปทอดพระเนตรด้วยตัวเองหรอพระยะค่ะ
อ๋อไปอันว่า ต้องเป็นเราอย่างนั้นหรือ
ใช่พระยะค่ะ
ที่จะออกไปจับนกยุงทองตอนนี้
ใช่พระยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็กะเกณฑ์ให้พลทหารเอาไปเยอะๆ
ไม่ต้องเยอะหรอกพระยะค่ะ เพราะว่าถ้าไปเยอะเนี่ยนกยูงมันอาจจะตื่นก็ได้นะพระยะค่ะ
จริงสิคุณธนง
จริงสิพระยะค่ะพระองค์
เราลืมคิดไปเลยนกยุงทองอาจจะแตกตื่น
เชิญเสด็จพระยะค่ะ
หนีเราไปเสียก็ได้เพราะฉะนั้น เราจะไปด้วยตนเราเอง
พระองค์ท่านเกล้ากระหม่อมเกรงว่าจะเกิดพยายอันตรายเกล้าหม่อมขอเสด็จติดตามพระองค์ท่านไปด้วยพระยะค่ะ
ขอเสียงสัตว์ อธิษฐาน อธิษฐาน ต่อเทวา ถ้าเป็นบุญของข้า นกยุงทอง หมื่นอาสา
ไอ้ชาติมันไปไหนเนี่ย
ดูสิ นี่เรามาอย่างกลางป่าแล้วแล้วไหนเล่านกยุงทองที่ขุนธนงได้บ่งบอกเอาไว้
ทรงได้โปรดพะยะค่ะอาจจะรออีกสักพักหนึ่งนกยูงทองตัวนั้นอาจจะมาก็ได้พะยะค่ะ
อย่างนั้นหรือ
พะยะค่ะพระองค์
เราต้องรอนกยุงทอง
ต้องรอก่อนพะยะค่ะ
พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
หมื่นอาสา
แต่ตั้งแต่เรามาตั้งนานแล้วก็ยังไม่เห็นแม้แต่เพียงเงาของนกยุงทองเกล้าหม่อมฉันคิดว่า
ไปไหนเนี่ยไอ้ชิดไอ้ชาติ
มันคงจะไม่ดีแล้วเสด็จกลับเถอะพระเจ้าค่ะ
กลับหรือ
กลับเถอะพระเจ้าค่ะพระองค์
แต่เรายังไม่ได้นกยุงทองเลยนะ
เกล้าหม่อมฉันเห็นว่าวันนี้ก็คงไม่มาแล้วท่าทางจะไม่ค่อยดีกลับเถอะพระเจ้าค่ะ
เอาถ้าอย่างนั้น
กลับไม่ได้พี่ค่ะ เพราะบัดนี้ ก้าบนชั้นขุนธนงต้องการล่อพระองค์ มาปลงชีวิตพี่ค่ะ
คุณธนง
คุณธนง ของท่าน ระวังพระวรกายด้วยพระเจ้าค่ะ
ขอปฏิวัติ องค์ฉัตรโมรี
นี่มันเรื่องอะไรกันคุณธนง
ฟังทางนี้หน่อยหนอ
หมื่นอาสา
อย่าหาว่ากล่าวชี้กอ ฟังหัวข้อมูลข่าว พระทรงฤทธิ์ อย่าเหนียวรั้ง รีบเซ็นบัลลังก์ให้เรา
มากไป คุณธนง
เป็นความจริงไหมค่ะ
คนเยี่ยงเจ้ามันเลี้ยงไม่เชื่องจริงๆ
ไอ้ทรชนคนทรยศ มึงคิดกบฏชิงเมือง มึงช่างเลวร้าย คิดสร้างแต่เรื่อง ช่างเลี้ยงไม่เชื่องหน้าเผา
นี่เราเสียรู้เขาแล้ว ก็คงไม่แคล้วความตาย ไอ้ขุนธนงโหดร้าย มึงทั้งไม่อายคนเขา กูเหมือนมังกร คาบแก้ว มึงก็ไอ้แมวเฝ้าเต้า
เอาสิ
พระองค์ท่านร่วมพระองค์กายด้วยไหมค่ะ
ช่วยด้วย
ไอ้มืออาสา เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของมึง ถ้ามึงอยากสุขสบาย มึงปรีพักมาอยู่ข้างกูกูจะให้มึงมีความสุข
คนอย่างกูเหมือนอาสา ขอเอาชีวิตเข้าแลกยอมตายดีกว่าจะกบฏคายชาติ
เอาสิวะ
มืออาสา ระวังตัวด้วย
พระองค์ท่านเสด็จหนีก่อนพระเจ้าค่ะ
และเจ้าล่ะ
เดี๋ยวข้าพเจ้าจะตามทางนี้เองพระองค์ท่านหนีไปก่อน
ยอมไปก่อน
พระองค์ท่าน
ไอ้ชินชาติมันอยู่ไหนเนี่ย
ลงพระองค์พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
หมื่นอาสา ช่วยเราด้วย
โอ้
ปั๊บ
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ลอย อย่าเลยเพื่อน เดี๋ยวจัดการเอง จริงเหรอเพื่อน ไม่ต้องถึงมือมึงหรอก โอ
พวกมึงเป็นใค้ร ไอเด็กวัด
แน่นอน โอ้
นอนศาลาดมผ้าผีมีเมียหมาคิดจะมาสู้กับกู
เดี๋ยวกูจะลบคำสมประมาทของมึง มึงต้องตายด้วยเพลงดาบของกู
อย่าเพิ่งใจร้อน
โอ้โห มีคาถาด้วยสงสัยเราจะแพ้มัน
เอาไงดีพี่
เดี๋ยวรอดูก่อน
เสียแน่ไป
โอ้โห
โอ้โห ไอ้นี่สมมติจะมีของดีจริงๆ
เยี่ยม
โอ
โอ้โห้ ลางแพ้แล้วผ้าหลุดแล้วเพื่อน
ล้างไม่ดีแล้ว
โอ้โห
โอ
มึง้ เฮ้ย
นี่
มา
เอาลอยระวังตัวด้วยเว้ย
เฮ้ย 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 มามึงตายดิมึง เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย โดนแล้ว
ไอ้อะไรวะนึกคือไม่ออก
มึงอาสา
ไอ้
เร็วเข้าเร่งตามไปจับตัวมันมาจับเป็นไม่ได้จับตายขึ้นเฝ้าเรา
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
เจ้า
ถวายพระองค์ท่านพระปิ่นทองพระเจ้าค่ะ
นี่ คนละเรื่อง
พระองค์ไม่ใช่พระอม
พระองค์ท่าน
นี่ พวกเจ้าทั้งสี่ จะดูไปแล้วฝีไม้ลายมือของท่าน ดีทั้งสี่คนเลย ว่าแต่ว่า เราขอถามก่อนเถอะมีชื่อเสียงอะไรกันบ้างเจ้า
ก้าวของฉันให้นามว่าชิดพะยะค่ะ
คิด แล้วเจ้าล่ะ
เก้าหม่อมฉันไอชาติพะยะค่ะ
คิดชาติ ส่วนเจ้า
กำลังฉันชื่อว่ารอยพระเจ้าค่ะ
ชื่อว่าลอย
พระเจ้าค่ะ
และเจ้าล่ะชื่ออะไรเจ้าหยอย
ตอบพระองค์ไป
ต้องตอบใช่ไหม
ใช่พระองค์ทรงถาม
เราถามแล้ว
พระเจ้าค่ะ
เขาชื่อชิดชื่อชาติ
พระเจ้าค่ะ
ชื่อลอย
พระเจ้าค่ะ
และเจ้าน่ะชื่ออะไรหยอย
จะตอบตอนไหน
ตอนเจ้าถามนี่แหละ
พอเจ้าถามตอบเลยเนาะ
ใช่
พระเจ้าค่ะ
เราถามว่าเจ้าชื่ออะไรหยอย
นั่นแน่หย่อยนั่นน่ะพระเจ้าค่ะชื่อ
อ๋อชื่อหยอย
พระองค์คว้าไปแล้วก็กระหม่อมก็จะตอบไม่ทันนะพระเจ้าค่ะ
ความจริงแล้วเรื่องทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น เป็นเพราะเราคนเดียว เราออกประพาสป่าครั้งนี้เพื่อต้องการสิ่งของสิ่งหนึ่งเป็นนกยุงทอง
นกยุง
เจ้าขุนธนง ที่เสียท่าไปเมื่อกี้นี้เป็นทหารของฉันเอง
พระองค์ท่านจะหานกยุงทอง
เขาให้ มาจับนกยุงทองแต่เราก็ไม่เห็นนกยุงทองเลยจะหาสักเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจริงๆใช่
หาไม่เจอ พระองค์ท่านทรงพระนิ่งจัดพระองค์ท่านเนี่ยสง่าผ่าเผย ตามหานกยุงทองจะไปเจอได้ยังไงพระองค์ท่าน
ทำไมเล่า
นกยุงทองเกาะที่บ่าพระองค์นะ
ปะโถ
เขาเรียกหง
ฮะ
อันนี้
หง
โอ้ไม่ใช่นกยุง
หง
ไม่ใช่
ไม่ใช่นกยุงทองอะ
คนละอย่างขอประทานอภัย
เอาละไปอนุวัตทั้งสี่คน มีคุณงามความดีด้วยกันทั้งนั้น เราก็จะขอแต่งตั้งยศถาบรรดาศักดิ์เสียเลย เป็นทหารของเราเจ้าต้องการหรือไม่
เป็นพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นพระเจ้าข้าฝ่าพระบาท
เอาละส่วนเจ้าลอย เราจะขอแต่งตั้งเจ้าให้เป็นหมู่ลอย
เป็นหมู่ลอย
มียศแล้วสบายแล้ว
ส่ วน เจ้า
พระเจ้าค่ะ
หยอยเป็นหมู่หยอย
หมู่หยอย หมู่หยอย
หมูหย่อย
หมู่หยอย
ยังอยู่เปล่า
ยังอยู่ แหมชื่อแปลกๆนะหมูหย่อยเนี่ย
เป็นหมู่หยอย
หมูหย่อย
ส่วนทางโน้น
พระองค์ท่าน
ก็ เป็นหมู่ชาติ
รับด้วยเกล้าพระยะค่ะ
ส่วนเจ้าชิด
เป็นหมู่เป็นหมู่
พะยะค่ะ
ฝีไม้ลายมือของเจ้าจะพูดกันไปแล้วถ้าเราไม่ได้เจ้าชิดช่วยเหลือเอาไว้ป่านนี้เราก็คงจะตายเพราะฉะนั้นเราจะขอยกย่องความดีของเจ้าแต่งตั้งยศถาบรรดาศักดิ์ให้เป็นถึง ขุนพิชิตราชัน
เป็นพระมหากรุณาธิคุณแล้วพะยะค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าพี่ได้ยศใหญ่ขนาดนี้
เอาละ ยศถาบรรดาศักดิ์ที่ฉันแต่งตั้งให้นี้เจ้าคงจะภูมิใจไม่มากก็น้อยกลับไปทางบ้านไปสะสางการงานให้เรียบร้อยแล้ววันพรุ่งนี้3 โมงเช้าขึ้นเฝ้าฉัน
รับด้วยเกล้าพระยะค่ะ
เฮ้ย นี่แหละเว้ย แข่งเรือแข่งพายนะแข่งได้แต่จะมาแข่งบุญแข่งวาสนากับข้าไอชิด ก็คงจะยากแล้ววะเฮ้ย
ฉันไม่เชื่อเลยว่ายศพี่จะใหญ่ขนาดนี้
ไป
รู้ถึงไหนคนเขาเนี่ยนะนับหน้าถือตาพี่ถึงนั่นเลย
คิดอะไรมากดูสิเนี่ยเราสู้แทบเป็นแทบตายไอ้ชิดเผินแป๊บเดียวเอามีดมาแทงเขาได้ความดีความชอบแหมดูสิเนี่ยรู้งี้แทงอย่างเดียวก็ดีนะ
ถึงเราได้เป็นหัวหมู่ วันนี้มียศถาบรรดาศักดิ์ สิ่งที่ข้าฝัน สิ่งที่ข้าต้องการ
ถูกต้อง
มันคือกุหลาบ กูจะไปขอกุหลาบ
มึงมายศแล้วไม่ขอได้เดี๋ยวนี้
ไปขอกุหลาบ
ไม่อายใครแล้วไปไปไป
ไปเพื่อน
อุ้ยกุหลาบ
จ้ะแม่
แม่อยากรู้นักเลยลูก
รู้อะไรล่ะแม่
ไปเที่ยวมาสนุกกันไหม
โอ้ยสนุกค่ะแม่ค่ะ
เหรอ อุ้ยแม่ดีใจนะลูกที่ลูกนะมีความสุขนี่แย้ม
ค่ะแม่ค่ะ
ที่ฉันสั่งแกว่าให้ดูแลลูกฉันแกดูแลดีหรือเปล่า
โอ้ยคุณแม่คะเรื่องดูแลเรียบร้อยค่ะแม่ค่ะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
จริงนะ ลูกฉันเรียบร้อยว่านอนสอนง่ายอยู่แล้ว
ใช่ค่ะแม่
ฉันไม่ต้องระวังอะไรนั้น อ้าว ท่านพิชิต นี่มาอย่างไงกันแหมดูแต่งเนื้อแต่งตัวตลอดชนะวันเนี้ย
นั่นน่ะสิแปลกหูแปลกตาไปเลยแม่
มาแปลกๆ
ใช่แม่
ทุกคน รับราชองค์การจากพระองค์ท่านฉัตรโมลี ณ บัดเวลานี้มีคำสั่งจากพระองค์ท่านฉัตรโมลี ให้ทูลขอกุหลาบ ลูกสาวของแม่บัวลอย เป็นเมียประธานของขุนพิชิตณบัดนี้
อุ้ย
เดี๋ยวก่อนแม่
กุหลาบ ดีใจจริงๆเชียว
เดี๋ยวก่อน
สมปรารถนาของแม่จริงๆ
ฉันยังตื่นเต้นอยู่เลยจริงหรือเปล่าเนี่ย
เหมือนฝันนะลูกนะท่านคุณพิชิตแล้วเหรอ
ขอฝากเนื้อฝากตัวกับคุณแม่ด้วยกันละกันครับ
อุ้ยดีใจยังบอกไม่ถูกเลยเนี่ย
นี่
ข้าคุณวิชิตขอสัญญา
นี่
ว่าจะดูแลแม่กุหลาบ
จริงเหรอพี่
จริง
ด้วยลมหายใจที่มีอยู่ทั้งหมด
ท่านพูดจริงนะยังไงก็ดูแลกุหลาบด้วยฉันขอยกลูกสาวฉันให้เป็นเมียประธานของท่าน
ขอสัญญาครับคุณแม่
แม่ดีใจเหลือเกินนะลูกนะ
แม่ดีใจไหมอะ
ฉันพูดอะไรไม่ถูกเลยพี่จริงๆเหรอเนี่ย
เรื่องจริงมันเป็นเรื่องจริง
ท่านคุณพิชิต ลูกเคย
ต้องได้เป็นคุณนายใช่ไหม
ใช
จงอ่ย่าละเล
สวยยังสวยยังสวยยัง
ย ลูกแม
สวยสวย่สวยสวย
ที่รักกัน มันดูแล โปรดฟังคำแม่กล่าวขาน
เหมือนเป็นบุพเพ
แม่ดีใจเหลือเกินลูก
นำพา ได้พบหน้า นวลน้อง เหมือนบุญที่สร้าง ด้วยกันทั้งสอง น้องอย่าได้มองหมายมัน
ดีใจแย้มไปอ่ะลูกนะ
ไปอยู่กับพี่นะจ๊ะ
เจ้ากุหลาบตื่นเต้น นี่ฉัน นี่เป็นคุณนาย
ยิ้มยิ้มหน่อยลูก
สมดังที่คิด ที่หมาย ได้เป็นคุณนายดังฝัน
ให้เรารักกัน น้องอย่าได้กลัว ไปอยู่เป็นผัวเมียกัน
ไปนะลูกนะและอย่าลืมกลับมาหาแม่บ้างนะ
ขอลาก่อนครับคุณแม่
จ้า
แม่
ไปเถอะจ้ะ
จ้า
ฉันไปก่อนนะ
และอย่าลืมนะแย้ม
ดูแลตัวเองด้วย
ไปกับลูกค่ะ
ค่ะแม่ ค่ะไม่ต้องห่วงเลยค่ะแม่เดี๋ยวจะกลับมาหานะแม่นะ
และอย่าลืมนะกลับมาหาแม่ด้วยนะลูกนะกุหลาบ อุ้ยดีใจเหลือเกินลูกได้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วต่อไปเนี้ยฉันก็ได้สบายนอนตายตาหลับ อ้าว เอ๊ะ เสียงกลองยาวใคร โอ้อะไรกัน แปลกแปลกแปลกเหลือเกิน อุ้ย กองยาวอะไร มีงานอะไรกัน อุ๊ย มันมาทำอะไรกันหน้าบ้าน
เฮ้ย โอ้กองยาวขยันเหลือเกินนะ
พอแล้วพอคุณ
หยุดหยุดหยุด
<laughs> พอคุณมาทูลหัวขอบใจมาก
<laughs>
ไปเอาลุงมีกบตามาที่วัดมา
เหรอในกองยาว
เหลืออยู่2 ใบ
สงสัยเมาเหล้าขาวตีไม่หยุด
ก็นานๆจะตีที
ของบ้านแล้ว
ทีแรกอะกองยาวมันต้องดังบองบองทั้งบองบองทั้งบองมันไม่ใช่ละมันพอกพอกชงพอก
ไง ดีสักพักนึงจะดังเบาะเบาะ
เพราะว่าหนังมันโดนหนูกัด
อ๋อเรานุกัด
ก็เลยได้มา2 ใบ
ได้บองทั้งบองดีแล้วดี
ขอบคุณมากลุงขอบคุณนี่
มันมีงานมีการอะไรกัน
ไปอยู่ข้างล่างก่อนนาไปอยู่ข้างล่างก่อน
ยังไม่ต้องตี
ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวผมสู่ขอได้เรียบร้อยนี่คันมากเรียบร้อยเดี๋ยวงานใหญ่เลี้ยงไม่อั้นเข้าใจไหม
เลี้ยงอะไร เลี้ยงไม่อันเลี้ยงอะไรขนมจีนทั้งงาน
ขนมจีน ทั้งงาน
ได้
ไป
เดี๋ยว
เอาเลยเท่าแก่เลยขอเลย
เสียงเจี๊ยวจ้าวไปหมด แล้วก็มาหยุดอยู่หน้าบ้านไม่รู้ว่ามีงาน
คุณได้ ว่าขวัญอ่อนจังวะเนี่ย
อุ้ย นี่มึงมาทำไมกันเนี่ยมาทำไมไอ้ลอยไอ้ย้อย
ไม่ได้สังเกตการแต่งตัวอย่าเรียกว่าไอ้ยอยไอ้ลอยไอ้หยอย
นี่
ไอ้ลอย
มึงไปขโมยเสื้อผ้าใครเข้ามาฮะ
บอกนี้เราเป็นอะไร
ตอนนี้ไอ้ลอยและไอ้หยอยไม่ใช่คนเดิมแล้ว
มึงไม่ใช่คน
นะ ฟังให้ดีเป็นคนแต่ว่าเป็นคนที่มีตำแหน่งเขาเรียกว่าคนมีสี
เป็นมรรคทายก
มักกะทายก
กูเห็นมึงอยู่วัดนี่
อยู่วัดอะไรล่ะดูแต่งตัวแบบนี้มักกะทายกไหนแล้วนี่ หัวหมู่ลอย
หมู่ลอย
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 หมู่ลอยนี่ หมู่หยอย
หมู่หยอย
หมู่หยอยหมู่หยอยหมู่หยอยยังอยู่
อ๋อ ก็ดีแล้วดีแล้วจากเด็กวัดไปเป็นหัวหมู่ ก็ดีเลื่อนมาหน่อยนึง
แต่ว่ามันไม่ธรรมดาอย่างนั้น
อ้าวทำไม
คือ ก็เคยพูดเอาไว้ว่าไงล่ะถ้ามียศถาบรรดาศักดิ์มีอะไรใช่ไหม
อ๋อ
ให้มาสู่ขอตอนนี้หมู่ลอยมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นถึงหมู่ลอยแล้วก็เลยไม่ธรรมดาหอบเอาสินสอดทองมั่นเพื่อจะมาขอกุหลาบ
บอกเขาเลย บอกเขาเลย
ว่า
ทอง
ทอง
เฟืองหนึ่งเฟือง
เฟืองหนึ่งคุยด้วยเหรอ
โหเป็นหมู่เฟืองหนึ่งก็ดีแล้ว
นี่
ไม่ธรรมดาเอาทองมาให้ฮะ
ท่านหัวหมู่ มีทองมาถือมาขนาดนี้อยากจะรู้ว่ามันสักเท่าไหร่
เฟืองหนึ่ง
ฮะ
เฟืองหนึ่ง
ตายแล้ว
ทำไม
เฟืองหนึ่งกูหยิบมาก็ขาดแล้วย้อย
เดี๋ยวเอาน้ำลดเรื่อยๆเดี๋ยวก็โตเอง
นี่หมายความว่าอย่างไง
อ้าวก็หมายความว่าหมู่ลอยเนี่ยจะมาขอกุหลาบแต่งงาน
ขอลูกกูแต่งงาน ทุย ไอ้น้ำเน่า
ไปเลยไปเลยกราบกราบกราบแม่กราบแม่กราบแม่ยายในอนาคต
แม่ครับ ผมมีใจรัก กับกุหลาบด้วยใจจริง